ก็อยากจะมาเล่าให้ฟังว่ามีอาหารอะไรบ้างที่ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย ถ้าเราทานไปแล้วอาจจะมีผลร้ายต่อตับบ้างนะคะ การเรียงลำดับการพูดไม่ได้บ่งบอกถึงการพบบ่อยหรืออะไรนะคะ อันนี้สไลด์ได้ความอนุเคราะห์มาจากอาจารย์สุพจน์ และก็แต่งเติมเพิ่มมาจากข้อมูลปัจจุบันนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ มีใครไม่กินหมูกระทะหรือกินไม่เป็นไหมคะ อันนี้คือกินหรือไม่กิน ไม่กินดีค่ะ เพราะหมอก็ไม่กินเหมือนกัน ไม่ใช่อะไรไม่เคยกิน เคยกินแต่หมูปิ้งย่างที่หน่วยนะคะ ข้อเสียของหมูกระทะคืออะไร ต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะ หมูมันก็น่ารักดีนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นหมูอนามัย ไม่ได้เป็นหมู import มาจากประเทศเพื่อนบ้านใด ๆนะคะ แต่หมูกระทะมีความเสี่ยงต่อการเกิดไวรัสตับอักเสบ E เข้าใจว่าอาจารย์ทวีศักดิ์ชั่วโมงแรกพูดให้ฟังแล้วนะคะ ว่าไวรัสตับอักเสบ E ก็จะเป็นไวรัสที่ติดเข้ามาเนี่ยแหละทำร้ายตับเรานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีอาการตับอักเสบเฉียบพลันได้ สไลด์ด้านที่เป็นประเทศไทยเนี่ยเขาให้ดูว่าการตรวจไวรัส E เนี่ยพบที่ไหนบ้างนะคะ จะเห็นมีภาคกลางเขียวๆภาคเหนือ แล้วก็มีทางอีสาน ภาคที่สีเหลืองอ่อนๆเนี่ยคือภาคใต้ เพราะว่าทางภาคใต้เป็นอิสลามนะคะ เขาไม่ได้ทานหมู ดังนั้นอัตราการเกิดไวรัส E เนี่ยก็จะไม่ได้ชุกชุมนะคะ ไวรัส E จะทำไมถึงติดจากหมู เพราะว่าอย่างว่าไวรัสที่ปนเปื้อนเนี่ยค่ะ มีหนึ่งอยู่ในหมู หมูถ่ายอุจจาระออกมา อาจจะปนเปื้อนตามพวกแหล่งน้ำคนก็อาจจะไปทานจากพวกแหล่งน้ำจากผักมาก็ได้นะคะ หรือเราอาจจะได้ไปทานหมูที่ไม่สุกที่ว่ามีปนเปื้อนไวรัส E การกินถ้าท่านอยากจะกินหมูกระทะ การกินที่ถูกต้องก็คือว่าเราจะไม่ใช้ ตะเกียบที่จิ้มหมูดิบ ไปเผาหมูใช่ไหมคะ ไปย่างหมู แล้วก็เอามาเข้าปาก เราต้องใช้ ช้อนอะไรคะไอตัวคีบที่เป็นเงินเงินเนี่ยแหละ ของส่วนกลางนะคะ ทำหมูให้สุก แล้วเราก็ถึงจะเอามาใส่จานเรา แล้วก็เอาตะเกียบของเราเนี่ยคีบหมูที่สุกแล้วมากิน ถ้าท่านอยากกินนะคะ แต่อย่างไรก็ตามไม่ใช่แค่หมูกระทะ หมอเคยเจอคนไข้บางคนก็กินพวก ไส้กรอกอีสาน อะไรที่มันมีหมูปนเปื้อนมีโอกาสที่จะติดไวรัส E ได้ คราวนี้ไวรัส E จะเกิดอะไรบ้าง เกิดตับอักเสบ อาจจะมีอาการเพลียนะคะ ตัวตาเหลืองได้ บางคนเท่านั้นที่ติดแล้วไม่หายเป็นเรื้อรัง คือกลุ่มคนที่มี คนไข้ที่เปลี่ยนอวัยวะ เช่น เปลี่ยนตับเปลี่ยนไต พวกนั้นเขาอาจจะติดต่อเนื่องติดเรื้อรังนะคะ ดังนั้นป้องกันอย่างไร ถ้าอยากจะกินหมูกระทะสุกี้อะไรพวกนั้นก็คือขอให้ใช้ตะเกียบคีบหมูที่สะอาดนะคะ แล้วก็ปรุงให้สุก อย่าให้มันแดงนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวการดำเนินโรคของไวรัส E ก็ส่วนใหญ่นะคะ เป็นแล้วหายจำนวนน้อยเท่านั้นที่เป็นแล้วจะเป็นเรื้อรัง ก็คือพวกเปลี่ยนอวัยวะนะคะ อาหารขั้นต่อไปไม่กล้าพูดเลยตัวนี้ คือหอยนางรม ทานไหมคะ สดหรือดิบคะ เอ้ย สดหรือสุกคะ มันอร่อยเนาะ มันอร่อยมากนะคะ แต่กินแล้วก็เสียวเหมือนกัน วันนี้เราไม่ได้พูดแต่ว่าหอยนางรมจะทำให้เกิดโรคตับอะไร แต่ปรากฏว่าหอยนางรมเนี่ยทางรัฐสาธารณสุขนะคะ เขาก็จะออกแคมเปญมาเตือนตลอดเลยว่ากินหอยนางรมแล้วเกิดอะไรขึ้น มันก็จะมีเชื้อแบคทีเรียตัวร้ายเลยนะคะ คือกรัมลบเชื้อวิบริโอ เป็นตัวที่สำคัญเวลาที่คนไข้เนี่ยทั่วๆไปติดอาจจะแค่ท้องเสียลำไส้อักเสบ แต่ถ้าคนที่เป็นโรคตับตับแข็งติดเนี่ยอาจจะเกิด ติดเชื้อในกระแสเลือดเสียชีวิตได้เลยนะคะ ดังนั้นหอยนางรมดิบเนี่ยเขาก็ฆ่าเลยว่าห้ามกินดิบให้ปรุงสุก นอกจากติดเชื้อแบคทีเรียแล้วก็อาจจะมีเชื้อโนโรไวรัสที่ทำให้เราท้องเสีย 20 30 40 ครั้งได้ หรืออีกอันที่เราให้ความสนใจคืออาจจะมีไวรัสตับอักเสบ A นะคะที่ระบาดจากหอยนางรมก็มีมาเรื่อยๆประมาณ 5 ปีที่แล้วก็พบว่ามีการระบาดจากหอยนางรมนี่แหละที่ทำให้มีกระจุกการติดเชื้อไวรัส A แถวๆจังหวัดสมุทรสาครสุพรรณบุรีนี่แหละค่ะไวรัสตับอักเสบ A ถ้าเข้าไปแล้วก็จะติดตับอักเสบเฉียบพลันนะคะ ส่วนใหญ่ก็หายเองได้เนาะรักษาตามอาการ อันที่อาจจะเป็นอันตรายก็คือคนไข้ที่ติดช่วงสูงอายุ หรือคนไข้ที่เป็นไวรัส B ร่วมด้วยนะคะ หรือว่ากลุ่มคนที่ท้องก็อาจจะเป็นรุนแรงหน่อยนะคะ A มาจากอะไรบ้างนะคะ ก็คือน้ำอาหารที่ปนเปื้อน มันจะติดทาง เขาเรียกว่าการกินก็คือเราต้องมีการปนเปื้อนไวรัส ซึ่ง ก็คือปนเปื้อนอุจจาระนั่นแหละนะคะ สุขอนามัยในการทำอาหารอาจจะล้างมือไม่สะอาดทำอาหารไม่สุกทำให้เกิดตับอักเสบ A เนี่ยระบาดขึ้นมาได้ อันนี้เป็น2กลุ่มที่เคยเจอเขาบอกว่ามี A ระบาดจากที่เชียงรายนะคะ ประมาณปี 2004 อันนั้นเขาพบว่ามันระบาดอยู่ในจากน้ำแข็งควายบินนะคะ ที่เชียงราย ตอนนั้นไม่ทัน แต่อีกรอบหนึ่งคือที่บึงกาฬก็มาจากตัวน้ำแข็งเช่นเดียวกัน 5 ปีที่แล้วก็ไวรัสตับอักเสบ A ก็มาจากพวกหอยดอง หอยนางรมเช่นเดียวกัน ดังนั้นหอยนางรมก็เป็นอาหารอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่คนไข้ที่เป็นโรคตับหรือเอาจริงๆเนี่ยถ้าไม่เป็นโรคตับเองก็ไม่ควรกินดิบ ควรปรุงสุก พูดไปวิทยากรก็ยังกินเนาะแต่ว่าทุกครั้งที่กินเราก็รู้สึกว่าผิดนะคะ จริงๆ คือรู้สึกผิดมากเลย ตอนหลังเราก็เลยกินแบบสุกนะคะ ก็คือเอาไปนึ่ง เอาไปใส่ไข่อะไรให้มันสุกนะคะ กลุ่มเสี่ยงมีอะไรบ้าง ก็คือคนที่ชายที่มีเพศสัมพันธ์กับชายมันอาจจะทำให้เกิดการติดแบบบุคคลบุคคลนะคะ มันมีการ ปฏิสัมพันธ์ อาจจะปนเปื้อนอุจจาระนะคะ หรือคนในครอบครัวที่ติดต่อมีเชื้อไวรัส A แล้วอาจจะติดกันในครอบครัวได้ คนไข้ที่เสี่ยงก็คือโรคตับอักเสบเรื้อรัง อาจจะเสี่ยงในกลุ่มคนไข้ที่อยู่ในกลุ่ม ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ เพราะถ้าเกิดการระบาดมันจะติดง่ายขึ้นนะคะ ดังนั้นก็อีกหนึ่งตัวหอยนางรมดิบไม่ควรกินนะคะ ผักน้ำจะติดโรคอะไรนะคะ ผักน้ำมีอะไรบ้าง ก็จะมีพวกผักกระเฉดน้ำกระจับ ผักบุ้ง ผักแว่น สายบัว อันนี้ถ้ากินดิบต้องระวังว่าจะติดเขาเรียกว่าพยาธิใบไม้ในตับ อันนี้ตัวโตนะคะ เป็นพยาธิใบไม้ขนาดใหญ่ เป็นชื่อ Fasciola gigantica กับ hepatica พวกนี้ติดมาเนี่ยเขาจะมีตัวคล้ายๆกับตัวพยาธิแดงๆอะค่ะ ตัวเล็กๆ มันไปติดอยู่ตามยอดผักเหล่านี้ บางทีเราเอามากินแบบกินสดๆ จิ้มน้ำพริกเลยนะคะ เราไม่เห็น เนาะก็อาจจะติดตัวนี้ขึ้นมาได้ แล้วทำให้เกิด ฝีในตับได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ ก็เป็นอะไรที่ถ้าจะต้องกินจริงๆ เขาก็แนะนำอยากให้ต้มให้สุกนะคะ ให้สะอาดแล้วก็ค่อยกิน อันนี้ก็เป็นฝีที่เกิดจากพยาธิใบไม้ในตับ เขาเรียกว่าตับพยาธิใบไม้ใหญ่นะคะ ผักน้ำผักบุ้งผักกระเฉดอันนี้ถ้ากินต้องระวัง อันนี้คือตัวที่3นะคะ ต่อไปเห็ด นี่เข้าหน้าฝนยังคะ เห็ด อาจารย์เคยบอกว่าถ้าหน้าฝนต้องระวังจะมีคนไข้เนี่ยเข้าไปเก็บเห็ดในป่า แล้วก็เก็บแล้วมันเป็นเห็ดพิษนะคะ แต่เห็ดที่เราทานถ้าอยู่ในตลาดหรือซุปเปอร์มาร์เก็ตไม่น่าจะใช่เห็ดพิษนะคะ เห็ดพิษที่อันตรายก็จะมีสายพันธุ์อะไรบ้าง เดี๋ยวหมอจะเอาภาพให้ดูนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ เราจะไม่เชื่อว่าเห็ดเนี่ยมันทำให้เกิดอันตรายเนาะแต่เห็ดเนี่ยค่ะทำให้คนไข้เนี่ยเสียชีวิตจากตับวายไตวายปีหนึ่งจำนวนไม่น้อยนะคะภาคเหนือภาคอีสานจะเจอเยอะนะคะมีคนไข้ที่เข้าไปเก็บเห็ดในป่าหน้าตาเห็ดพิษกับเห็ดไม่พิษมันค่อนข้างเหมือนกันนะคะละไม้คล้ายกันดังนั้นเนี่ยก็ต้องมีความระมัดระวังมากนะคะ ในการที่จะไปเลือกเก็บเห็ดเห็ดที่เป็นพิษรุนแรงที่สุดก็คือเห็ดชื่อเห็ดระโงกพิษนะคะซึ่งมันจะมีสารพิษชื่ออะแมนิตินอันนี้เป็นภาพเห็ดอันนี้กรมกระทรวงสาธารณสุขเขาก็ให้ภาพมาเหมือนกันนะคะเห็ดพิษที่สำคัญในประเทศไทยมีอะไรบ้างมีเห็ดระโงก เหลืองก้านตัน เห็ดระโงกหิน เห็ดเกล็ดดาวเห็ดกระโดงตีนตันอะไรพวกนี้แต่เดี๋ยวหมอเอาภาพให้ดูนะคะก็คิดว่า พี่ๆเพื่อนๆในห้องนี้ไม่น่าจะเข้าไปเก็บเห็ดนะคะแต่ว่าไม่แน่บางคนเนี่ยไปเที่ยวแล้วอาจจะมีทริปนะคะมีทัวร์เข้าไปเก็บ trekking ไปเดินป่าเดินอะไรอันนี้แนะนำเลยว่าเราไม่ควรเก็บมากินนะคะเพราะว่าหน้าตามันก็ดูน่ากินนะคะขาวๆเป็นต้นไม่ว่าจะเป็นเห็ดระโงกเห็ดระงาก หรือเห็ดไข่ตายซากหน้าตามันเหมือนกันหมดแต่3ตัวนี้เป็นเห็ดพิษทั้งนั้นนะคะเขาบอกว่าหัวก็จะมีหมวกตัวเห็ดก้านเห็ดก็มีแบบลายๆมีเปลือกมีเส้นนะคะแต่ว่าเห็ดเหล่านี้กินไปแล้วใน1วันเลยเนี่ยแหละค่ะก็อาจจะเกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนแล้วก็ทำให้เกิดภาวะตับวายไตวายได้เนาะมันมีสารพิษที่พบอยู่ ก็คืออะมาทอกซินกับฟาโลทอกซินนะคะซึ่งตัวนี้ก็จะไปทำให้อวัยวะเราเนี่ยทำงานไม่ได้นะคะเซลล์เราก็ มีการ แตกสลายตายเนาะเห็ดระโงกหินก็เป็นเห็ดที่มีสารพิษรุนแรงนะคะอันนี้เป็นภาพที่เตือนว่าเห็ดพิษมีลักษณะใกล้เคียงกับเห็ดที่ปกติเลยนะคะคนที่เกิดไปกินแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างคลื่นไส้อาเจียนถ่ายเหลวอันนี้เป็นช่วงแรกแต่ถ้าเกิดกินไอเห็ดระโงกหินระโงก ขาวอะไรนี้ขึ้นมาจริงๆเนี่ยในช่วง2วันแรกก็จะเกิดอาการตับไตวายได้ถ้าท่านเกิดว่ามีญาติมีอะไรที่ไปกินเห็ดพิษนี้นะคะสงสัยให้ทำอย่างไรบ้างเขาแนะนำว่าให้ไปหาแพทย์นี่แหละแล้วก็เขาจะให้การรักษาโดยเหมือนพยายามให้ทานไข่ขาวพยายามให้อาเจียนแล้วก็ให้ยาเพื่อลดสารพิษนะคะแล้วก็เขาก็จะปรึกษาเลยว่าสารพิษศูนย์พิษก็จะมีศูนย์พิษที่รามาแล้วก็จะมีศูนย์พิษที่ศิริราชนะคะก็ให้การรักษา